ครับก็กลับมารับฟังคลิปนี้ของเรา เราจะ ทำนายพยากรณ์ดวงชะตา ลัคนาราศีของ ชาวราศีกรกฎในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนับตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนไปถึงวันที่สิบห้ากันยายน ถึงผู้ที่มีลัคนาราศีดาวศุกร์ เจ้าเรือน ลาภะเป็นดวงดาวแห่งความสำเร็จรวมถึงโชคลาภ จะยังโคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ และยังมีมาตรฐานที่เรียกว่า ราชาโชคดังนั้น ท่านก็อาจจะได้โชคได้ลาภกันในช่วงนี้ ท่านอาจจะได้ลาภมาจากรถหรือว่าบ้าน หรือว่าคนที่อยู่ในครัวเรือนเดียวกันอาจจะนำโชคลาภมาให้ท่านก็ได้ในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎนี้ ดีและก็จะดีมากต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวพระศุกร์ทับลัคนาราศีนั้น จะนำพาความสุขสุขกายสุขใจ หรือช่วงนี้ คุณอาจจะต้อง รักตัวเองมากกว่าและจะดูแลตัวเองมากขึ้น นับว่าจะเป็น ลัคนาราศีจากนี้ไป เราจะดูเหมือน จะหล่อขึ้นจะสวยขึ้น และก็จะรวยขึ้นมากๆนี่ก็เป็นการทำนายทายทัก สำหรับท่านที่อยู่ในราศีกรกฎเท่านั้น มาดูในด้านการงาน ดาวอังคารยังโคจรอยู่ ยังเป็นมหาจักรส่งผลให้ เจ้าชะตา จะส่งผลให้ได้รับความสำเร็จในเรื่องการงาน เพราะเพื่อน หรืออาจจะมีคนหมู่มากเข้ามาช่วยเหลือเรา หรือมาสนับสนุนทำให้การงานของเรานั้น ได้มีโอกาส อาจจะได้เดินทางไปประชุมหรือว่าไปสัมมนาหรืออาจจะ ทำการ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานก็อาจจะเป็นได้ ถ้าหากว่าใครที่เคยไปสมัครงานไว้ คุณก็อาจจะได้งานในช่วงนี้ ใครที่เคยทำธุรกิจหรือเปิดการค้าขายก็จะมีโอกาสขายดี จะมีคนเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นับว่าท่านที่อยู่ใน ช่วงนี้ก็เป็นขาขึ้นจะมีความสำเร็จดี จะมีทั้งชื่อเสียง การค้าการขายก็จะมีกำไร หรือท่านมีธุรกิจก็จะโดดเด่นในครั้งนี้ มาดูกันในด้านการเงินในช่วงนี้ถือว่าจะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆคุณจะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง อาจจะมี จากการต่อรองหรือว่าการเจรจากันในด้านค้าขาย ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ทับลัคนาราศีเป็นราชาโชค นั่นก็ยิ่งส่งชะตาราศีของชาวราศีกรกฎ ให้ดีขึ้น อาจจะได้ลาภก้อนโตก้อนใหญ่หรืออาจจะได้รถได้บ้าน หรือท่านอาจจะได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ ก็นับว่าดวงท่านกำลังดี การเงินของชาวราศีกรกฎก็อยู่ในจุดที่ดีและเข้มแข็งมาก พูดถึงรายจ่ายของท่านในช่วงนี้จะมีมากก็จริงแต่คุณก็จะหาได้เคลียร์ได้ จะมีเงินมาใช้หนี้ใช้สินได้ และก็ จะมี จังหวะการเงินที่ มีเข้ามามากกว่ารายจ่ายของคุณ หลายคนก็อาจจะได้เงินมาจากการลงทุน หรือจากการค้าขายจากธุรกิจ ที่ทำกันไว้ ก็นับว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา บางคนอาจจะมีโอกาสที่ จะได้รับโชคก้อนโต ในช่วงนี้ ในด้านความรักดาวศุกร์ทับลัคนาราศีของคุณ จะส่งผลให้คุณจะดูดีจะมีเสน่ห์น่ารัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วจะอยู่ในจุดที่ดีไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคในช่วงนี้ ส่วนคนที่ยังเป็นโสดอาจจะมีใครแอบมองอยู่ในช่วงนี้ แต่เขาก็ยังไม่เปิดเผยตัวให้คุณรู้ อาจจะแอบดูใจกันไปก่อน ในด้านสุขภาพพรานามัยในช่วงนี้ ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ ภพวินาศดังนั้นก็อาจจะส่งผลให้คุณ มีการเจ็บป่วยได้อาจจะปวดขาปวดเข่า มือเท้าชา ก็อาจจะเป็นไปได้ในช่วงนี้ สำหรับท่านที่อยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ทำอะไรก็อย่าประมาท จะทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังกันบ้าง ท่านที่ฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณและช่วยกดติดตามไว้ เรามีคลิปอีกเราจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป